ครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับกับเป้พีระยุทธครับผมวันนี้นะครับเรานำเสนอของเรื่องราวของการที่อยากให้โงเ่เฮงบนใบหน้าดูสดใสดูออร่าดูเปล่งปลั่งดูมีประกายมากขึ้นวันนี้เรานำเสนอนะครับในเรื่องราวของการ ตัดหนังตาแต่งหนังตาทำตาให้สวยๆทำตาให้หวานๆทำให้รู้สึกว่ามี eye contact ที่มีเสน่ห์นะครับวันนี้เราจะนำเสนอคลิปน้องออนนะครับหลังจากตัดหนังตาแล้วก็ลิฟต์ขึ้นยกขึ้นเป็นแบบไหนบ้างแล้วความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างผู้ชมทางบ้านอาจจะดูแล้ววิเคราะห์แล้วก็มองตามมีภาพ before กับ after นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตัดสินใจเอาครับไปชมครับ ผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เราก็อยู่กับน้องออนนะครับที่เรียกว่าที่ผ่านศึกดูการดูแลมาอย่างโชคโชนกับ
ใช่ ใช่ค่ะ
Smart Clinic นะครับแล้วก่อนหน้านี้เองนะครับเราก็ได้มีคลิปสัมภาษณ์หลังทำทันที
ใช่ค่ะล่าสุด
ถ้าใครได้สัมภาษณ์ได้เห็นสัมภาษณ์คลิปแรกที่จบไปนะครับก็จะรู้ได้เลยว่า
ค่ะ
ก่อนทำนะครับแล้วหลังทำเสร็จทันทีความรู้สึก feeling เป็นยังไงนะครับก็กลับมาดูภาพนิดนึงนะครับว่าภาพณวันนั้นหลังทำทันทีนะครับเป็นแบบนี้นะครับก่อนทำทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็หลังทำทางฝั่งขวารวมถึงบริเวณด้านข้างนะครับก็ดูความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงว่าบวมไหมน่ากลัวไหมอะไรยังไงแต่ที่เห็นอยู่เนี่ยผิวจะเริ่มดีขึ้นเพราะว่าน้องออนกบมีการกดสิวไปเยอะมากแล้วก็เรื่องแพ้อาหารแฝง
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาดูภาพของดวงตานะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ให้เห็นแล้วนี่ก็เป็นวันคือการย้อนรีวิวดูนะ
ค่ะ
อันนี้คือ3วันใช่ไหมน้องออน
ใช่ค่ะอันนี้
อันนี้คือ3 วันนะครับก็จะบวมนิดนึงแล้วก็มาตัดไหม
บวมนิดนึงใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ก็คือดูสวยสดขึ้นรูปตาดูเปลี่ยนขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับ จริงๆนะครับจะบอกเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะออนนะเพราะว่า3 วันเองเนี่ยจากรูปด้านข้างเมื่อกี้กลับมารีวิวอีกรอบหนึ่ง
ค่ะมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็ประเด็นของตาวันนั้นเนี่ย เรียกว่าถามว่าบวมนิดนิดนึงไหมนิดนึงแต่แลดูไม่เยอะ
นิดนึงเองใช่ค่ะ ไม่เยอะค่ะ
ไปไหนมาไหนได้
ใช่ค่ะไปได้แล้วไม่มีคนรู้ด้วยถ้าจริงๆเนี่ยออนไปไหนเนี่ยไม่มีคนไม่เพื่อนไม่ทักสักคนนะคะ
เนาะ ไม่รู้เลยเหรอไม่ทักเลยเหรอ
ต้องเหมือนพอหลับตาเนี่ยแล้วมันจะเห็นรอยแดง ด้วยความที่เราแดงแดงแล้วก็มีแบบช้ำนิดนึงตรงหัวตาแค่นั้นเขาถึงรู้กันนะคะ
ถามนิดนึงที่ออฟฟิศมีใครรู้กันบ้างยังเนี่ย
ไม่คือ ทุกคนจะถามว่าไปทำอะไรมาสวยขึ้น
แต่ดูตาหวาน
ตาหวานขึ้นค่ะ
ดูตาแบ๊วขึ้นดูสดใสแล้วไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านหรือยังเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ยเราเนี่ย
ใช่ อุบลค่ะ
จริงเหรอหน้าตาอย่างนี้อุบลเหรอ
เป็นลูกลาวใช่ค่ะ
ตายแล้วตรงเธอถ้าเกิดเธอบอกว่าเป็นคนอุบลจริงเธอพูดภาษาอีสานได้เธอพูดได้ป่ะ
อุ้ยพูดได้คำเดียวค่ะว้าว
โถเอ้ยว่าวนี่ว่าวอะไรจ้าน้องไม่ใช่ไปอยู่ที่อะไรนะ
อุ้ยพูดเล่นค่ะ
สนามหลวงไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะกลับมาดูภาพอีกทีครับผู้ชมทางบ้านครับนี่นะครับก็คือเป็นภาพหลังทำไป3วันแล้วก็มาโฟกัสดูอีกทีนึงอันนี้คือ8วันนะครับก็มา
ค่ะ
follow up นะครับแล้วล่าสุดภาพนี้เป็นภาพที่เปรียบเทียบนะตอนนี้ผู้ชมทางบ้าน สังเกตว่านะครับตรงนี้หางตากับตรงนี้แนวของหางตามันลิฟต์ขึ้นแล้วก็ดูเฉี่ยวมากขึ้นแต่ประเด็นที่สำคัญคือมันไม่ดูเขาเรียกว่า ไม่ดูเฟก
ไม่เฟคค่ะ คือเท่าที่ออนจะบอกเลยว่า
แต่หน้าหวานขึ้นนะออน
ออนเคยเห็นคนทำตาสองชั้นนู่นนี่นั่นมานะคะ
ตาชั้นตาจะโต
ชั้นตาจะเหลือกขึ้นไปแล้วมันดูเฟกอะค่ะ
เยอะ
ใช่คือ
พอโตเยอะเนี่ยคือมันรู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่
ใช่ค่ะมันจะดูมีอายุมันจะดูมีอายุนิดนึงแล้วก็ถ้าเกิดจะให้สวยจริงๆที่เพื่อนเคยทำอะนะคะก็จะต้องใส่ขนตาปลอมใส่คอนแทคเลนส์คือ
ใช่ เออ
option ต้องเยอะกว่าเดิมอีกทั้งๆที่อุตส่าห์ทำมา
เออ
แทนที่เราจะต้องประหยัดเวลาหรือว่าสวยโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยกลับกลายต้องเป็นใส่ขนตาปลอมเพื่อเพราะฉันเพราะเพื่อเหมือนลดระดับชั้นตาที่มันกว้างมากเนี่ย
เออ ครับ
มัน fake
แล้วส่วนขั้นตอนระหว่างการดูแลเนี่ยตั้งแต่วันที่1ถึงวันนี้วันที่13เหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่มีอะไรเลยคือจริงๆเนี่ยอย่างเดียวคือ
ยุ่งยากยังไงบ้าง เล่าให้ผู้ชมทางบ้านฟัง
ยุ่ง โอเคยุ่งยากคือ
สำหรับที่คนที่ยังไม่เคยหรืออยากจะแก้ตาหรือจะอะไร
ออนจะบอกว่ายุ่งยากอย่างเดียวเลยคือ แต่งหน้าไม่ได้ค่ะ
แต่งตาไม่ได้
แต่งตาไม่ได้เพราะว่าปกติเนี่ยพอหนังตาเยอะลงมาเนี่ย
เดี๋ยวพอออนหลับตาแล้วสวยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอเบรกถามนิดนึง
ค่ะ
ดูแบบ13วันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะ
ค่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
ค่ะ
หน้าตาเธอเหมือนเรื่องอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะสามีตีตา
โอ๊ยตายแล้ว
อดีตนะ
หนูเอง
ต่อโทษทีพี่ไปขั้นรายการอยู่เรื่อยอ่ะ
ค่ะ โอเค ก็คือว่าปกติเนี่ยหนังตาออนเยอะแล้วอายแชโดว์อาจจะต้องเต็มตาออนมากเพราะว่าออนต้องคัดเบ้า
ครับ ครับ
คัดเบ้ายังไม่พอไอต้องกรีดอายไลเนอร์ประมาณ100 เมตร
เออ
ขนาดว่ากรีด100 เมตรแล้วเมื่อพับตาขึ้นก็จะเห็นแค่หางอายไลเนอร์
โอ้เดี๋ยวคอยดูแป๊บหนึ่งแค่ออนพูดไปพูดมาเนี่ยถ้าเกิดพี่กลับมาให้ดูว่าอดีตเนี่ยนะคะของออนเนี่ย
แค่นี้เอง ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้มันไม่ตามันไม่หวานเท่ากับตอนนี้จริงๆนะ
ค่ะ
มันแตกต่างมากเลยความหวานมันผิดเลยอะนะแล้วระหว่างที่ออนพูดไปเนี่ยออนหลับตาเหลือบตาเล่นถูเล่นตา
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูแล้วมันดูแบบว่า
ออนว่ามันดูมีเสน่ห์ขึ้น
ดูมีเสน่ห์ขึ้น
ค่ะใช่เพราะว่าแบบตายิ้มออนว่าหมอมาศรู้สึกแต่ก่อนออนหน้าดุ
เออ
ออนว่าหมอมาศเหมือนเย็บตาให้ออน หวานอะดูยิ้มตายิ้มอะค่ะ
ดูหวานขึ้น เออ
มากกว่า
ใครที่ติดตามรายการเนี่ยโสดนะครับก็อาจจะบอกได้เลยนะครับน้องออนนี่ก็โสดเหมือนกันนะครับน้องออนนี่ไม่ยอมมีคู่เลยนะชอบอยู่ตัวคนเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวยขยันทำงานอ่ะ
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไปค่ะ
<laughs> อ่ะสุดท้ายบอกนิดนึงครับถึงบรรยากาศ
ค่ะ ค่ะ
feeling ของวันที่ทำ
ค่ะ
นะครับรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ทุกคนเอางี้นะคะถ้าทุกคนรู้ว่าออนทำมาทุกคนจะถามคำเดียวเจ็บไหมต้องวางยาสลบไหม
เออใช่
ออนจะบอกว่า เจ็บตอนฉีดยาชาแล้วที่เหลือออนสลบเองคือหลับค่ะเพราะมันไม่รู้สึกอะไรเลยแล้ว
ครับ ครับ
เหมือนพื้นที่มันแบบมันสบายมัน relax มากในการทำตา
อืม อืม
มันทุกอย่างมัน relax จริงๆนะคะ
อ่าแล้วทีนี้ถ้าถามพี่ขอถามนิดนึงแล้วเวลาทำต้องพักฟื้นไหม
ไม่ต้องค่ะออนสามารถขับรถกลับบ้านเองได้เลย
อ่า คือไปไหนมาไหนได้
ใช่ค่ะ
อ่านะไม่ต้องยุ่งยาก
แล้วก็ จริงๆแค่ปฏิบัติตาม คำสั่งคุณหมอคือ1ห้ามโดนน้ำ
อ่า
2อย่าแต่งบริเวณตา
อ่า
3 ทานยาให้ตรงให้ครบกำหนดให้หมดและตรงเวลาแค่นั้นเองค่ะ
อ่า โอเค ขอบคุณมากครับน้องออนครับ
ค่ะ
น้องออนก็เป็นเรื่องราวของการทำตาสองชั้นที่ตอนนี้สมาร์ทคลินิกได้เปิดทำการในเรื่องราวของการทำตาสองชั้นคือศัลยกรรมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พูดง่ายๆครับว่าแผลสวยมากนะครับ แล้วเครื่องตัดเนี่ยเครื่องเลเซอร์ก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่ด้วยนะครับ ฝีมือของพี่หมอมาศเนี่ยไม่ต้องบอกใครเลยนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้คือ 3 วันหลังทำแล้วก็นะครับ อันนี้หลังทำทันทีนะครับ ก็เรียกว่าทุกๆอย่างจะดีขึ้นในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับกับ Smart Clinic Smart Makeover ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผ่านคลิปน้องออนไปเนี่ยเราก็รู้สึกว่า eye contact ของน้องออนนะดูออร่าดูสวยขึ้นแล้วเวลาออนแต่งตาเนี่ยผู้ชมบ้านเห็นภาพนะไม่ต้องบรรยายเยอะอะ
อืม
โอ๊ยไม่อยากจะพูด <laughs> ไม่ต้องนึกถึง
อ่า
ต่อไปก็มีอีกคลิปนี้น่าสนใจครับพี่อ้อยก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการที่เราอยากจะนั่ง Make over ต่อเพราะว่าพี่อ้อยเนี่ยก็ให้เกียรติและด้วยความที่พี่อ้อยก็ไว้วางใจให้เราอะดูแลและดีไซน์รูปหน้าให้สืบเนื่องจากว่าการเวลาแห่งวัยอายุมากขึ้นนะครับเรียกว่าทุกคนต้องเจอปัญหานั้นเหมือนกันความหย่อนคล้อยบนใบหน้าก็เป็นเหตุผลหนึ่งทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกว่าไอ้ที่มันควรจะมีมันกลับไม่มีไอ้ที่มันควรไม่มีมันดันมีอย่างที่เช่นขมับบางคนนะอยู่ดีก็ตอบหายไปแล้วไขมันก็รั่วมาเป็นข้างแก้มมุมปากอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจและไม่ประทับใจพี่อ้อยมาปรึกษาปั๊บแล้วบอกพี่อ้อย พอเป้บอกว่าต้องทำแบบนี้นะพี่อ้อยบอกอุ๊ยคิดเหมือนกันเลยน้องเป้ช่วยพี่หน่อยนะพี่ขอเอาโปรแกรมนี้แล้วก็ขอราคาพิเศษแอบบอกแจกราคาพิเศษให้กับพี่อ้อยด้วยและพี่อ้อยก็เปลี่ยนแปลงในการที่ดึงยกกระชับหนังหน้าไปชมความรู้สึกความประทับใจความเปลี่ยนแปลงของพี่อ้อยครับ
นี่ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรนะ
โอ้ยไม่ต้องหน้าใสจะตายพี่อ้อยครับขอสัมภาษณ์นิดนึงนะเดี๋ยวว่าพอสัมภาษณ์เสร็จจะให้ดูภาพคลิปในวิดีโอว่าสวยขนาดไหน
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
พี่อ้อยก็เป็นคนหนึ่งที่ดูแลในเรื่องราวของการร้อยไหมถาวรแบบ10 ปีนะ วันนี้เนี่ยกี่วันแล้วครับพี่อ้อย
ได้สักเกือบ20 วันแล้วค่ะ
3 อาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ3 อาทิตย์ค่ะ
พอวันนี้มองกระจกตัวเองยังคิดว่าไม่เข้าที่แต่ที่ไหนได้พอมาเห็นรูปก่อนหน้านี้
อืม
พี่อ้อยกระเถิบเข้ามานี่ก็ได้ฮะขยับนิดนึงพอมาเห็นรูปก่อนหน้านี้ก็เข้าที่มากกว่าไหมพี่อ้อย
เออใช่ใช่ โอ้แน่นอนค่ะยังตกใจไปเอ๊ะทำไมเราคิดแต่ว่าเราอุ้ยยังดูตึงๆดูยังไม่ค่อยเข้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะให้ดูภาพใช่ไหม ดูในนี้ใสมากเลยพี่ดูอ่ะ นี่นะครับก็เป็นภาพ ก่อนหน้าเมื่อ3 อาทิตย์นู้นนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงขนาดนี้นะครับแล้วกลไกที่แก้ไขเนี่ยเริ่มตั้งแต่ ลิปหางตานะครับแล้วก็ลิปโหนกแก้มแล้วก็ texture ของข้างๆเนี่ยเปลี่ยน เห็นอย่างนี้แล้วผ่านมา ประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ3 อาทิตย์พี่อ้อยรู้สึกไงมั่งจากตอนแรก จากครั้งแรกเลยเอาง่ายๆ
อ๋อตอนครั้งแรกที่มาเหรอคะก็แบบ มาแบบก็อยากทำให้ตัวเองดีขึ้นนะคะ
อ่าฮะ
นะคะแต่ว่าก็คือมานี่คือดูใน YouTube แล้วก็ในทีวีแค่ใน Bright TV อ่ะแค่
อ๋อไปดูช่อง Bright TV
Bright TV ก็ดูแต่ดูแค่ครั้งเดียวแล้วก็มาดู
อ๋อแล้วมาดูหลากหลาย
YouTube นี่แค่2วันก็ตัดสินใจมาทำเพราะว่าเห็นเคสต่างๆอ่ะ
ครับ ครับ
before after มันชัดเจนมากอะค่ะ
จริงๆเรามีออกอากาศหลายช่องครับไม่ว่าจะเป็นช่อง
อ๋อเหรอคะ
Beauty TV ช่อง Bright TV ช่อง
อ๋อ
Mellow TV หลายช่องเลยนะครับการนำเสนอในเรื่องราวต่างๆเป็นศาสตร์ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม
Anti Aging แล้วก็ การลิฟต์ยกหน้านะครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้พี่รู้สึกว่าหน้าถ้าเกิดมองจากตอนนี้นะถ้าเปรียบเทียบกับหน้าเดิมหน้าตอนนี้จะใสขึ้นมานิดนึง
ค่ะ อ๋อเหรอคะใช่ใช่
แต่ถ้าอยากใสมากกว่านั้นก็ดูแลแต่ว่าพี่อ้อยบอกว่าไม่เอาแล้วเดี๋ยวแซงเพื่อน
อ๋อใช่
<laughs> ณวันนี้ยังรู้สึกตึงอยู่ที่หน้าอยู่ไหมครับ
ค่ะ ก็มีตึงๆอยู่ค่ะ
กระชับอยู่
แต่ดีขึ้นเยอะค่ะค่ะ
วันนี้กับเมื่อ3อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เอาแบบความจริงนะสัมผัสที่หน้าเนี่ย
อืมฮึ
ก่อนหน้านี้เวลาจับหน้าเป็นไงมั่ง
รู้
เอาแบบว่าพี่คุยจริงๆเลยไม่เป็นไร
ค่ะก็รู้สึกว่ามันตึงค่ะมันตึงแล้วมันก็แบบว่ามันกระชับอ่ะอันนี้แน่นอนเลยต่างจากเมื่อก่อนเวลาเราล้างหน้าเวลาเราลูบเนี่ยค่ะเราก็จะรู้เลยเนี่ยค่ะ
เอาตรงๆอ่าฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คืออิลาสตินและคอลลาเจนเราไม่สร้างอายุ
อืม
ประมาณเท่าไหร่นะพี่อ้อยโทษที
55 55
55เนี่ยเวลาจับแล้วผิวหน้าจะนิ่ม
ใช่ใช่
แล้วเวลากดแล้วหน้าจะไม่คืน
อืม
พี่อ้อยถามว่าแล้วหน้าจะตึงๆอย่างนี้ไหม ตราบใดที่มันเกิดการซ่อมแซมมันจะตึง
อืม อืม
แล้วพี่รู้ไหมว่าพี่อ้อยถ้าเกิดในกรณีของ สมมุติว่าพี่นอนพี่เกิดเอาหลังมือแล้วใส่สร้อยข้อมือไปทับเนี่ย
เออ ค่ะ
ถ้าเราโตขึ้นน่ะตื่นมามันจะเป็นรอยริ้วเลยนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยผิวหน้ามันมีอิลาสตินและคอลลาเจนอยู่มันเลยตึง
อืม
นั่นแหละฮะ
ค่ะ
ในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยการร้อยไหมถาวรเนี่ยพี่อ้อยทนพอไหวไหม
ไหวอะพี่พอไหว
พอไหว
ค่ะพอไหวเพราะว่ามันคุ้มคุ้มมากถ้าบอก10
ไม่กลัวหรอ
ปีนะคะ
อืม
พี่ยังรู้สึกว่ามันถ้าแลกกันเนี่ยพี่คิดว่าคุ้มมากเลยอะค่ะ
เคยร้อยไหมอย่างอื่นมาไหมฮะ
เคยร้อยไหมถาวรเมื่อสัก3 ปีมาแล้วก็ไม่รู้สึกอะไร
ไหมถาวรไหมถาวรไม่มีนะเพิ่งจะมีที่นี่
พูดผิดพูดผิดพูดผิดเขาเรียกไหมละลาย
ไหมละลาย
อ่ะเขาเรียกไหมละลายไม่รู้สึกอะไรเลยไม่มีใครชม
อ่าฮะจริงๆที่นี่ก็มีไหมละลาย PDO เหมือนกันแต่ว่าประเด็นคือไหม
ไม่
PDO เนี่ยบางทีมันไม่ตอบโจทย์กับคนไข้
ค่ะ
บางคนนะครับแต่ด้วยประเด็นของพี่เนี่ย
อืม
ถ้าไหมถาวรแบบ10ปีมันตอบโจทย์มากกว่าสังเกตว่าหางตาก็ลิบยก
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วขั้นตอนการดูแลตัวเป็นไงมั่ง
ดูแลตัวเหรอคะ
อือฮึ
ก็หมายถึงพี่ดูแลตัวเองใช่ไหม
ใช่ฮะ เวลาที่หลังจากทำร้อยไหมไปแล้ว
อ๋อไม่ยากเลยค่ะก็ปกติเลยแค่เลย3
ยากไหม อือฮึ
วันไปแล้วก็ ถูกน้ำก็ล้างหน้าได้ตามปกติ
ปกติ
ค่ะตามปกติเลย
ดูพี่ดูหางตานะ
ค่ะ
ดูตาเมื่อก่อนดูเศร้าๆตอนนี้ตายกขึ้นมาเยอะเลย
ใช่ ค่ะ
หางตาดูแบบว่าริ้วลิฟขึ้นไม่ต้องไปดึงขมับเลยเห็นไหม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ย ขึ้นเลยอันนี้คิ้วไปเขียนใหม่ป่ะหรือว่าคิ้วเดิม
อืม คิ้วเดิมค่ะไม่ได้เขียนใหม่
คิ้วเดิมก่อนทำ
ค่ะ
confirm
ค่ะ confirm
ว่า
ค่ะ
คิ้วเดิมตารูปทรงเดิมไม่ได้ตัดหนังตาด้วย
ค่ะ ค่ะแต่ แต่จะแบบส่องกระจกเธอก็รู้สึกว่าอุ๊ยเราแบบว่า แบบ มันดูมันยกขึ้นมาหมดอะดูมันยกขึ้นมาหมด
อ่า แต่ confirm ว่าหนังตาก็ไม่ได้ตัดนะนี่แค่
ค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะไม่ได้ทำอะไรตอนแรกคิดจะทำนะคะเพราะว่าเริ่มหนังตาจะตกแล้วก็คิดว่าจะทำ
ยกคิ้ว เหรอ อ่าฮะ
ค่ะ
นี่คิ้วเดิม
คิ้วเดิม
เปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะคิ้วเดิมค่ะ
ครับสุดท้ายอยากให้พี่อ้อยลองพูดถึงความรู้สึกที่ผ่านมาของขั้นตอนของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการร้อยไหมถาวรแบบ10 ปีครับเล็กๆถึงผู้ชมทางบ้าน
อ๋อก็แบบที่ทำเนี่ยนะคะก็แบบว่า เราได้ดูแค่ในรายการแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเราศรัทธาคุณหมออะ
ครับ
เห็นคุณหมอมาหลายเคสมากแล้ว before after ชัดเจนมากเลยค่ะก็เลยคิดว่า คือเอาแหละไหนๆสักครั้งหนึ่งในชีวิตให้ตัวเองนะคะก็ทำแล้วก็ถูกใจคือพูดง่ายๆว่าแบบมีความรู้สึกว่าแบบตัดสินใจไม่ผิดค่ะที่มาทำ
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วที่สำคัญที่สุดคือเมื่อเช้านี้เองอ่ะแฟนเขาเห็นหน้าเขาบอกสวยละสวยละ
เหรอ
ค่ะเขาบอกสวยแล้วเราก็แบบโอ้โหแบบ
จริงเหรอไม่อยากจะเชื่ออีก
ปกติเขาจะเป็นคนไม่พูดเล่นๆไงเราก็รู้สึกใช่พี่ก็เลยบอกเฮ้ยจริงเหรอขนาดเรายังรู้สึกว่าเออก็คงแบบว่าต้องรออีกสักพักหนึ่ง
เหรออันนี้เรื่องจริงนะ อ่าโอเค เฮ้ยแต่แฟนพี่เนี่ยเขาน่ารักนะพี่อ้อยเพราะว่าถ้าเกิดพูดตามความรู้สึกตรงๆนะผู้ชายเนี่ยเขาให้กำลังใจผู้หญิงแล้วอยู่กันมาตั้งกี่สิบปี
นะ ใช่ใช่ อืมอืมอืม
อายุ50กว่าเขายังมาชมเราเนี่ยนะ
ใช่ เขาบอกสวยละสวยละพี่ก็แบบ
พี่กลับไปกอดเขาไปหอมแก้มเขาเลยนะ
พี่ก็บอกเออเขานึกยังไงพูดว่าปกติเขาจะไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม น่ารักนะจะบอกให้ นะต้องบอกว่าคนเราใช้ชีวิตมาขนาดนี้เนี่ยเขายังมองนะเขายังมาบอกเราวัย50กว่าฉันอยู่กับเธอมากี่ปีแล้วเธอสวยขึ้นนะอย่างเงี้ย
ค่ะอ่ะ อืมใช่ใช่ เออเขาบอกสวยแล้วสวยแล้วเราก็แบบโอ้โหแบบ
กลับไปหอมแก้มเขานะไปกอดเขาไม่ต้องเขินเลยนี่เรื่องจริง
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
นะก็คือนี่พี่อ้อยนะครับ
ค่ะ
ก็บางทีเนี่ยถ้าเราไม่ได้กลับมาดูรูปตัวเองเราจะไม่รู้สึกเราก็จะบอกเอ๊ะตรงนั้นตรงไหนตรงนี้นิดอะไรอย่างเงี้ยพอเรามาเห็นปั๊บเราก็บางอ้อนะ
ใช่ใช่ เออ เออเออใช่ใช่ใช่อุ้ยเห็นแล้วเออใช่
ใช่ไหม
before after เออ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับพี่อ้อยครับเดี๋ยววันนี้เก็บงานนิดนึงนะครับมีไขมันข้างแก้มหน่อยครับขอบคุณครับพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ไปนั่งดูพี่อ้อยแล้วก็พบความน่ารักในตัวพี่อ้อยก็เป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจเรากลับคืนมาแล้วเราก็ให้คืนกลับไปต่างคนต่างให้กันเรียกว่าอันหนึ่งรวมกันเป็นหนึ่งนะครับทุกเคสต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเราก็พยายามทำให้ทุกอย่างดีที่สุดที่จะดีได้นะครับด้วยความตั้งใจที่เรามีนะครับก็ขอให้
อืมใช่ อืม
ทางพี่อ้อยและเราก็น่ารักทั้งคู่
ใช่
นะก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ค่อยๆมีแรงบันดาลใจกันเยอะแยะมากมายนะครับทำให้ใครหลายคนก็รู้สึกว่าตัวเองต้องเป็นอย่างเงี้ยอยากดูดีอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็จะมีอีกเคสหนึ่งอ่ะวันนี้เราแนะนำพี่บัวศรี
เออ
น่ารักมากพี่บัวศรีมาจากฮ่องกงนะ
อ่า เออ
แล้วก็มีอะไรหลายอย่างพี่บัวศรีเป็นคนที่พูดปนเรื่องราวของความตลกขบขัน
อืม
ทำให้เราหัวเราะนะครับน่ารักมากพี่บัวศรีมาแก้ความหย่อนคล้อยบนใบหน้ารวมถึงมาแก้จมูกใหม่
เออใช่ อืม
ทำให้มีหยดน้ำลงมาตามโงเห้งเพื่อจะได้ความสมมาตรบนใบหน้าไปชมความรู้สึกนะครับการเล่าแบบสนุกขำๆ
อืม อืม อืม
แต่แฝงความรู้ความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้พี่บัวศรีมีความสุขมากๆไปชมครับ ขึ้นอ่ะพี่บัวศรี
อืม
ขอสัมภาษณ์หน่อยสิ
ค่ะ
มากี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้ว
<laughs> กี่เดือนกี่ปี ถามได้ยังไงมาที่นี่สวยไปทุกครั้ง ใช่ไหม
อ่ะพี่บัวศรีปีนี้30เท่าไหร่แล้วอายุ
ฉันบอกเพื่อนทุกคนว่า45ค่ะ30ฉันไม่พูดหรอกว่ามันเด็กไป
เอ้ย อ๋อแฟนอายุ30กว่าเหรอ
ไม่ใช่แฟน6จะ70แล้วค่ะ
อ๋ออ่ะมาดูภาพอดีตครับนี่พี่บัวศรีตอนสมัยเมื่อตอนแกรับรางวัล
ค่ะ
ผู้สูงอายุดีเด่นแห่งบ้านบางแค แต่ปัจจุบันนี้แกเป็นสาวแรกแย้มนี่พี่มาดูรูปตัวเองก่อนสิอย่าเขินเนี่ยดูภาพนี้กับภาพนี้สิ
มา โอเคค่ะ
ภาพนี้คือพี่สาวเหรอ
พี่สาวเหรอคะตัวของฉันเองค่ะ
อ๋ออ่ะอันนั้นคือ
ตั้งแต่มีนี่เขาก็มีกิ๊ก
จริงเหรอ จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะแล้วพี่ดูภาพด้านข้างสิสมควรมากเลยนี่อ๋อแก้จมูกด้วยจากจมูกที่แบบล้านขึ้นอันนี้มีปลายหยดน้ำมากขึ้น
แล้วก็มีแฟน เหรอคะ
ถามตรงๆว่าจับผิวตัวเองอะรู้สึกผิวเป็นไงมั่ง
ก็ภูมิใจอะค่ะ
ฮะ
ภูมิใจมาก ก็มี
<laughs> มีคน
ความสุข
มีคนมาทักมั้งไหม
ทักเหรอคะก็โอเคนะคะเขาก็ถามว่าอุ้ยทำไมสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นะ
ดูแววตาสิมารอบนี้กับรอบที่แล้ว รอบที่แล้วเนี่ยดูหงอยๆไหมรู้สึกได้ไหม
ท้อมากเลย
หรอจริงเหรอฮะ
ท้อใจแล้วทำไปใหม่ๆก็ท้อเหมือนกันนะคะส่องกระจกทีไรก็โทษหมอทุกครั้ง
หรอ อืม
เพราะอะไรคะส่องกระจกทีไรแม่ทำไมหมดเป็นแสน
<laughs> มันยังไม่เข้าที่
หมดเป็นแสนตรงนี้ก็ใหญ่ตรงนี้ก็ใหญ่แม่ส่องกระจกทั้งวันแม่ทำอะไรแม่ก็บอกลูก
อืม
อู้แม่ก็ส่องกระจกดูเมื่อไหร่จะสวยสักที ไปดู
แล้วพอมาดูภาพเนี้ยรู้ยังครับ
นะ ก็ภูมิใจอยู่แต่ก็ยังมีที่ติตรงนี้
รอก่อนวันนี้จะมีการเติมร่องใต้ตานิดหนึ่งเติม
ถ้าตรงนี้ได้หมดแล้วก็ work มากแล้วก็ขอบคุณคุณเต้
work มาก
แล้วจ่ายตังไปก็ไม่เสียดายใช่ไหม
ใช่แล้ว
มาทีไรก็มอบให้หมดเลย
<laughs> แล้วก็จะหากิ๊กเพิ่มอีกไหมอ่ะ
ไม่เอาค่ะคนเดียวพอแล้ว
พอแล้ว
ค่ะ
นะก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมายนะครับนี่คือจริงๆอะถ้าเกิดว่าไม่ดูภาพไม่เอาภาพ before after นี่จะไม่รู้เลยว่า มันเปลี่ยนขนาดเนี้ย เพราะว่ามันร่วงขนาดนั้นแล้วมายกกระชับขนาดนี้ เนาะ
ก็
อายุก็40กว่าอย่างที่ยืนยัน
สีอะไรก็บอกเลย
เอ้ยพูดทำไมล่ะไหนบอกไม่พูด ไหนบอกไม่พูด
ก็ ไม่ทำแล้วก็ให้สาวขึ้นฉันก็พอใจฉันจะ60อยู่แล้วใช่ไหม
เอาพูดเลยเหรอ
พูดราคา
อ้าวแล้วงี้แล้วเดี๋ยวคนเขาเจอเขาจะต้องหวัดดี
ฉันไม่บอกเลยเขาบอกว่า 45แต่คนเขาบอกว่าโอ้ก็โอเคอะเขาบอกว่า50กว่าเธอเชื่อไหมฉัน50กว่าจะ 60แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่
นี่เนี่ย ยืนโชว์หุ่นหน่อยได้ไหม ยืนโชว์หุ่นหน่อย
หุ่นเหรอคะ หุ่นเหรอ
ใช่
น่ารุ้นนะปะ
โดไม่โชว์หุ่นหน่อยว่าหุ่นเป็นยังไงบ้างแหมคนดูแลตัวเองขนาดเนี้ยอะ
หุ่นเหรอคะ ดูแลเหรอคะ
เนี่ย
โอ้โหสวยมากเลยนะคะ
หมุนตัวหน่อยครับพี่หมุนตัวเนี่ยโอ้โห
เออ โอ้ โอ้อะไรกันนี่คุณเป้ทำอะไรคะลงคลิปเหรอคะ
อ่ะ <laughs>
ไม่ได้พอแล้วค่ะ
อ่ะ
พี่ภาษีบ้าจังเลย
นี่นะครับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกี่วันแล้วครับพี่บัวสี
จำไม่ได้2
กี่วัน
เดือนหรือ3 เดือน
กี่เดือนกี่วัน
ก็ทำวันนั้นก็มีวันที่ลงแต่ฉันจำไม่ได้
อะไรนะ เดือน7 2 เดือน
7 8 9 ใช่ไหม
อ่ะ 2 เดือนที่ผ่านไปกับการร้อยไหมถาวร10 ปีนะครับยกหนังหน้าแล้วก็แก้ไขจมูกนะครับมีหยดน้ำนะครับ
อืม
ถามว่าวันนี้ดูสาวไหมดูสาวกว่าแน่นอนคุณก็ดูพิจารณาผู้ชมทางบ้านก็พิจารณาจากภาพที่เห็นเองนะครับว่าพี่บัวศรีดูสาวตาดูออร่านะครับหางตายกเป็นหางหงส์ขึ้นโอ้ยดูดีเปลี่ยนแปลงไปจริงๆนะ
ภูมิใจมากเปลี่ยนชีวิตมาก
เปลี่ยนมากแล้วก็
เดี๋ยวก็จะไปอยู่นิวยอร์กแล้วนะแต่ก่อนเนี่ยไม่ทำอยู่แค่ฮ่องกงพอทำเสร็จจะได้ไปอยู่นิวยอร์กแหม่ภูมิใจมาก
จริงมาก จริงเหรอจริงเหรอ
จริงค่ะ
อ๋อมีคนติดต่อไปอยู่ที่นู่นเลย
แม่แฟนจะทำวีซ่าไปมาครั้งนี้ก็จะไปกับเขาไง
เหรอฮะ อ๋อสวยก็เล่นตัวได้ทีนี้
ไม่เล่นค่ะคือลุ้นมาตั้งนาน
<laughs> ไปเลย อ่า
ลุ้นมาตั้งนานแต่ว่าเที่ยวนี้รู้สึกจะ work มาก
ยกหนังหน้าเสร็จได้แบบว่าบินเลย
โหวีซ่าเลยค่ะ
จริงเหรอ
จ้ะ
โอเคขอให้โชคดีนะครับพี่กับที่อยู่แห่งใหม่แล้วก็ไปใช้ชีวิตที่นิวยอร์ก
ใช้ชีวิตใหม่ ค่ะแต่ที่ฮ่องกงกิจการเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเราไม่ทิ้งแต่ว่าไม่ใช่เที่ยวแต่เขาก็ทำวีซ่าทำแต่งเรื่องแต่งเสร็จแต่เขาก็จะทำสปาให้ตรงนู้นด้วยฉันก็ไปมาก็รู้สึกดีใจมากนะคะขอบคุณคุณเป้นะคะค่าสินสอดยกให้หมดเลยค่ะ
แต่แล้วก็ถือว่าไปเที่ยวไปใช้ชีวิต ครับ โอ้ยตลกอ่ะโอเค ตลกอ่ะ
ตลกค่ะเพราะว่าฝากเนื้อฝากตัวที่นี่
<laughs> ไม่น่าไปทำรายการ <laughs> อะไรนะเอาใหม่นะ
ฝากเนื้อฝากตัวได้สวยได้สาวเป้งที่นี่ไงก็มีชีวิตใหม่เกิดขึ้นที่นี่หลังจากอยู่ฮ่องกงจะไปอยู่นิวยอร์กว้า
โอเค โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ตลกดี ชอบ เห็นคลิปแล้วนะครับก็อิ่มเอมเวลากลับมารีวิวดูอีกครั้งหนึ่งขอบคุณพี่บัวศรีขอบคุณพี่อ้อยขอบคุณน้องออนนะครับกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงและทำให้ทั้ง3คนนี้มีความมั่นใจในตัวเองที่อย่างเรียกว่าเปลี่ยนแปลงจริงๆเป็นสิ่งหนึ่งที่เรามีความสุขนะครับก็ขอขอบคุณมากทั้ง3คนนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับสำหรับรายการ
อืม ใช่ อืม
Anti-Aging by หมอมาศและเป้นะครับขอบคุณสถานที่นะครับ The Royal Residence อาคารสถานที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณนะครับอยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์แยกเสนาตม130อยู่หลังสมาร์ทคลินิกเลยนะครับสมาร์ทคลินิกอยู่ถนนด้านหน้านะครับติดถนนใหญ่นะครับสังเกตง่ายนะครับเห็นป้ายเห็นรูปเรา2คนอยู่นะครับใครที่จะมานะครับอาจจะส่งรูปหน้าตรงหรือด้านข้างมาสอบถามก่อนนะครับเรื่องราวของโปรแกรมตัวไหนที่จะพอเหมาะพอควรแล้วก็สมกับการดูแลและความเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้นสามารถโทรคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือใครที่จะเข้ามารับการดูแลโปรแกรมต่างๆนะครับโทรนัดหมายล่วงหน้านะครับนั่นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของคิวนะครับสมาร์ทคลินิกเปิดมา
อืม
8-9 ปีแล้วนะครับเรามีการดูแลตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะครับภายในเรามีดูแลเรื่องราวของฮอร์โมน anti aging ปรับเปลี่ยนจากข้างในรวมถึงข้างนอกเรามีนวัตกรรมต่างๆที่จะมาตอบโจทย์แก้ไขปัญหาต่างๆให้ผู้ชมบ้านมีดู เรียกว่าสมบูรณ์แบบสูงสุดจริงๆนะครับวันนี้เราทั้งสองขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปฝากวิวดูรายการใน YouTube ใน Facebook ใน IG Instagram นะครับพบปะเราทั้งสองที่ไหนก็ทักทายเซโลกันได้นะครับวันนี้เราลาไปด้วยหัวใจครับกับรายการ Anti Aging by หมอมาศพี่หมอมาศไม้ประเสริฐและเป้พีระยุทธครับลาก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในวันนี้นวัตกรรมความงามได้ก้าวหน้ามาอีกขั้น กับการศัลยกรรมที่เป็นธรรมชาติที่สุด สวยที่สุด และปลอดภัยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดตกแต่งดวงตาด้วยเทคนิคพิเศษ หรือการเสริมจมูกด้วยซิลิโคนใหม่ล่าสุด บิดได้ งอได้ ไม่เสียทรง และเป็นธรรมชาติ จากประสบการณ์การดีไซน์รูปหน้ามาอย่างยาวนาน ทุกเสียงตอบรับล้วนประทับใจกับความสวยแบบเป็นธรรมชาติ ด้วยการออกแบบความงามจากคุณเป้พีระยุทธผู้เชี่ยวชาญด้านการดีไซน์รูปหน้า
ก็รู้สึกดีคือตอนแรกอะลูกตากลัวแต่ทีเนี้ยพี่ชาย
อืม
พี่สาวหรือใครที่เขาเห็นเราเขาก็อิจฉามากเลยเขาบอกทำไมหน้าไม่เขียว
อืม
แต่ลูกตาคือแบบเจ็บทรมานเนาะตอนทำเรารู้สึกกลัว
อืม ดูในนี้น่าสวยอ่ะ
กลัว
แต่กลายเป็นว่าหน้าเราไม่บวมทุกคนไม่รู้ว่าเรา เพิ่งไปทำจมูกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืม
ม
น้องสะใภ้ก็เลยตามมาด้วยเพราะว่าเพื่อนเขาไปทำแล้วเขาไม่โอเคเขาอยากมาแก้เพราะคือเขาเห็นหน้าตุ๊กตาแล้วเขาคิดว่าเออเขาอยากมาทำที่นี่
อืม
อืม
ทุกคนเอางี้นะคะ ถ้าทุกคนรู้ว่าออนทำมา ทุกคนจะถามคำเดียว เจ็บไหมต้องวางยาสลบไหม
เออใช่
ออนจะบอกว่า เจ็บตอนฉีดยาชาแล้วที่เหลือออนสลบเองคือหลับค่ะ เพราะมันไม่รู้สึกอะไรเลย
ครับ
แล้ว
ครับ
เหมือนพื้นที่มันแบบมันสบายมัน relax มากในการทำตา
อืม อืม
มันทุกอย่างมัน relax จริง ๆ นะคะ
พูดง่ายๆครับว่าแผลสวยมากนะครับแล้วเครื่องตัดเนี่ยเครื่องเลเซอร์ก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่ด้วย ก็อย่างที่เห็นนะครับอันนี้คือ3วันหลังทำแล้วก็นะครับอันนี้หลังทำทันทีนะครับก็เรียกว่าทุกๆอย่างจะดีขึ้นในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับกับ Smart Clinic Smart Makeover ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากสัมผัสความสวยแบบเป็นธรรมชาติ ต้องที่ Smart Clinic 081-818-9937 086-324-4842 02-578-0040 และ 02-907-0248